ไอ้นี่มันบ้ามาก
อืม
DeepSeek เนี่ยแล้วมันไปเชื่อมต่อเชื่อมสายไฟเองเพราะมันรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้ประมวลผลได้เร็วขึ้น
อืม อืม
แล้วทำอะไรบางอย่างได้ดีขึ้นกว่าคนทั่วไป สวัสดีครับผมน็อตนะครับ
สวัสดีครับผมแชร์ครับ
พวกเราทั้งสองคนเป็น co-founder ของบริษัท Looloo Technology ซึ่งเป็นบริษัท AI สัญชาติไทยครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง DeepSeek
อ๋อใช่ไหมอันนี้คือ topic ที่กำลังเป็น Talk of the Town วันนี้
ใช่ใช่
มันมีที่มาที่ไปยังไง
ก็คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
อ่า
พอมันแบบประกาศออกมาใช่ไหมครับ
อ่า
มีคนโทรมาถามแชร์เกี่ยวกับไอ้ DeepSeek เนี่ย
อ่า
เยอะมากเลยวันหนึ่งเป็น10ราย
โอ้โอเค
เราต้องแบบไปตอบคำถามเดียวๆกันเนี่ย
อืม
เป็นหลายสิบครั้งแล้ว
อืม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 
นะครับก็เลยแบบอยากจะชวนพี่น็อตมาอัดคลิปเนี่ยเพื่อตอบคำถามพวกนี้ที่แบบได้รับจากทางบ้านมา
อืม โอเคได้จะพยายามตอบ
เออ จะได้แบบเราได้แบบอัดวิดีโอแล้วส่งไปให้เพื่อนๆหรือทุกคนที่โทรหาแชร์
คือขี้เกียจทำงานเยอะ
ใช่ใช่ไม่งั้นแบบรับโทรศัพท์ทั้งวี่ทั้งวัน
อ่า อ่า
แล้วตอบคำถามพวกนี้
มีคำถามว่าอะไรบ้าง
ก็ เริ่มจากเราดูถึงตัวไอตัว DeepSeek นิดนึง
มันคืออะไรถูกไหม
มันคืออะไร
DeepSeek เนี่ยก็เป็น GenerativeAI น้องใหม่ เนาะเหมือนกับพวก ChatGPT
อืม
Claude Gemini หรือ Llama ที่เราอาจจะเคยคุ้นเคยอยู่แล้ว
อืม อืม
นะซึ่งไอ้เจ้า DeepSeek เนี่ยมันต้องบอกก่อนว่ามันยังอยู่บนพื้นฐานของเทคโนโลยีเดิมอยู่
อืม
นะครับเทคโนโลยี Transformer ยังไม่ใช่เป็นสัตว์ประหลาดตัวใหม่
อืม อืม
ซะทีเดียวแต่ที่เขาดังเป็นพลุแตกขึ้นมาได้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเขา
อืม
ใช้เงินน้อยกว่าในการสร้างมันขึ้นมา
ใช่ อืม
มากๆเลยเป็น10 เท่าเป็นร้อยๆเท่าเลยมั้ง
อืม อืม
แล้วก็ได้คำตอบมีความสามารถ
อืม
ดีเทียบเท่ากับโมเดลตัวปัจจุบัน
อืม
ณเวลาที่เขาปล่อยออกมาเนาะ
อืม
ของ ChatGPT ไม่ว่าจะเป็น 4o หรือ O1
อืม
ถูกไหม
อืม
แล้วนอกจากนั้นแล้วเขายังโชว์พาวด้วยการเปิดเผย
อืม
source code นะ open source ตัวโมเดลนะครับออกมาให้คนแบบว่าถ้าเกิดเธอไม่มั่นใจแล้วเอาไปรันเองเลย
อืม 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 อืม
นะครับเนี่ยก็เป็นข่าวตรง combination ของสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้มันเกิดเป็นกระแสขึ้นมา
ใช่
นะ
ทำให้แบบตลาดหุ้นของอเมริกาหลายตัวเนี่ยแบบ
เป็นไง
ตกเลย
มันเพราะอะไร
ก็เพราะว่านักลงทุนหลายคนเนาะเขารู้สึกว่า
อ่า
บริษัทพวกนั้นน่ะที่เดิมคิดว่าเป็น monopoly จะสามารถที่จะแบบเป็นเจ้าแห่ง
อ่า
AI
อ่า
แล้วก็สามารถที่จะทำเงินจาก AI ได้
นึกว่ากินเรียบละ
กินรวบกินรวบอะไรอย่างนี้แล้วอ่ะ
อ่า ไม่ใช่ละ
กลายเป็นว่าไม่ใช่เลย
ก็มีน้องใหม่ซึ่งโอ้ก็แสดงว่าเฮ้ยในอนาคตมันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีทุนหนา
อืม
ขนาดนั้นแล้วก็ได้เป็นแบบพันพันล้าน
อืม
ไม่ต้องละอาจจะแบบหลักลงมาหน่อยก็สามารถทำได้
ใช่ใช่
น่าสนใจนะ
เอาแล้วไอ้ตัว DeepSeek เนี่ยนะครับมันต่างจากแบบ
อืม
ChatGPT หรือว่า
อืม
ตัว Gemini อะไรที่มันเป็นฝั่งแบบตะวันตก
อืม
ยังไงบ้างครับ
ก็อย่างที่ผมบอกเราบอกไปแล้วนะว่ามันยังเป็นเทคโนโลยีคล้ายๆเดิมอยู่
อืม
นะครับแต่ว่าที่มาที่ไปเนี่ยมันเกิดจากว่า DeepSeek เนี่ยเป็นบริษัทจากจีน
อืม
เนาะแล้วจีนเนี่ยเขาตอนนี้เขาโดนบอยคอตจากฝั่งตะวันตกอยู่ในแง่ของการไปซื้อฮาร์ดแวร์ซื้อ GPU GPU เนี่ยเป็นหน่วยประมวลผลที่จำเป็นต่อการทำ
อืม
AI มาก
คือเราต้องใช้ GPU ในการทำ
ๆในการ train
อืม
แล้วก็ในการ run
อืม
ตัว AI โมเดลเหล่านี้โอ้โหใช้เยอะมากและแพงมาก
train นี่ก็คือสร้างตัว AI ขึ้นมาให้มันฉลาด
เออให้มันฉลาดสร้างให้มันฉลาดใช่
อืม
ซึ่งไอ้เจ้าบริษัทจีนเนี่ยเขาก็ไปซื้อ GPU รุ่นล่าสุดตัวท็อปไม่ได้
อืม อืม
ถูกไหมเพราะว่าโดนบอยคอตอยู่
ก็คือเขาไม่ขายให้
ใช่เขาก็เลยเหมือนกับพอคนเรามันคล้ายๆกับมีทุนน้อยหรือมีอุปกรณ์มีทรัพยากรน้อยกว่าเขาก็ต้องดิ้นรนกระเสือกกระสน
อืม อืม
หาวิธีใช้สิ่งที่มีอยู่ซึ่งอาจจะเป็นแบบรุ่นต่ำๆลงมา
อืม
ทำยังไงให้มันได้ประสิทธิภาพมากที่สุด
อืม
เนาะซึ่งคนที่เขามีทรัพยากร มีเงินเยอะอ่ะเขาไม่มานั่งคิดตรงจุดนี้เพราะเขามีเขาก็ใช้เงินแก้ปัญหาได้ถูกไหม
เยอะ อืม อืม อืมใช่
คราวนี้ สิ่งที่ DeepSeek เขาทำเนี่ยเขาก็เก่งมากเลยเขา มีการคิดวิธีการ train โมเดลแล้วก็วิธีการ run โมเดล
อืม
แบบใหม่ที่ทำให้มันได้ประสิทธิภาพสูงมากๆขึ้นเป็น10 เท่าเลย
อืมมันเป็นมีอะไรบ้างครับ
ยก เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังอันแรกอ่ะเอาฟังง่ายๆก่อนก็คือ ใน AI โมเดลเนี่ยมันจะต้องมีการคำนวณตัวเลขบวกลบคูณหาร
อืมอืม อืม
นะในคอมพิวเตอร์ตามปกติใช่ไหม
อืม
แทนที่เขาจะบอกว่าจะใช้ตัวเลขที่มีความแม่นยำจุดทศนิยมหลายๆสิบ
อืม
หลักสมมุตินะเขาบอกเฮ้ยจริงๆไม่จำเป็นใช้แค่ไม่กี่หลักก็พอแล้ว
อืม อ
อาจจะได้ผลใกล้เคียงกันเพราะว่าพอเวลาบวกบวกคูณๆไปเรื่อยๆมันก็คล้ายๆกันแหละ
ืม อืม อืม
เขาบอกงั้น
อืม
อันนี้ก็ทำให้ พื้นที่หน่วยความจำที่จำเป็นต้องใช้เนี่ยมันลดลงหลายเท่าเลย
อืม อื
นะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อที่หนึ่ง
ม โอ้
อืม
ก็คือใช้แบบใช้ resource น้อยลงเยอะแต่ว่า
ใช่
result เนี่ยหรือผลลัพธ์เนี่ยมันไม่ได้ต่างอะไรกันมาก
ไม่ได้ต่างมากใช่
เหมือนเวลาเราไปซื้อของเนอะถ้าแม่ค้าบอกเราบอกว่า10บาทจะ10บาทจุด000001อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ต่างไม่ได้แคร์อะไร
อืม เอออาจจะ ไม่ได้แคร์เออ ใช่ใช่ใช่ยกเว้นเราเป็นนักบัญชี
อย่างนั้นเอง อ่า
อ่าใช่ไหม
ใช่
อ่ะอย่างที่สองยกตัวอย่างที่สองก็คือแทนที่เขาจะใช้ train AI ออกมาเป็นหนึ่งตัว
อืม
เนาะหนึ่งตัวเนี่ยคือเหมือนคล้ายๆกับเรามี expert หนึ่งคนเอาไว้คอยตอบคำถามใช่ไหมเขาใช้เทคนิคที่เรียกว่า
อืม อืม
mixture of expert
อืม
หมายความว่าแทนที่ทรัพยากรทั้งหมดเนี่ยจะไปทุ่มให้กับคนคนเดียว
อืม
เขาแบ่ง expert เนี่ยเป็นตัวย่อยๆเล็กๆหลายๆตัว
อืม อืม
แต่ละตัวนี้ยังเก่งอยู่นะแต่อาจจะเก่งแค่บางเรื่อง
อืม อืม
เนาะ แบ่งเป็นหลายๆตัวเสร็จแล้วพอเวลามีคำถามเข้ามา เขาไม่จำเป็นต้องให้ expert ทุกคน
อืม
ตอบพร้อมๆกัน
อืม
เพราะฉะนั้นจาก resource ที่มีเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยคำถามเนี้ยใช้ expert แค่คนนี้กับคนนี้ก็พอแล้ว
อืม
2คนจาก10คน
อืม
ก็ทำให้การตอบคำถามครั้งนั้นของเขาอ่ะ ใช้ทรัพยากรแค่ 20%
อืม
เทียบกับคนที่เอาทรัพยากรทั้งหมดไปทุ่มให้กับคนคนเดียวแล้วคนคนนั้นต้องตอบคำถามทุกคำถามเลย
อืม
นึกออกไหมจริงๆยังมีอีก
อ๋อ
ยังมีอีกอย่างที่สามเดี๋ยวเล่าให้ฟังอันนี้คิดว่าพอเล่าให้ฟังได้ก็คือแทนที่เขาจะ
ไปที่สาม
ใช้ คำสั่งในการสั่งงานเจ้า GPU ที่เขาไปซื้อมาเนี่ย
อืม
ตามปกติคนทั่วไปเนี่ยอาจจะสั่งงานแบบวิธีปกติ
อืม อืม
เขาแฮ็กเข้าไปใช้ภาษาที่มันเรียกว่า low level
อืม
นะครับเพื่อทำให้มันได้ประสิทธิภาพสูงเกินกว่าคนทั่วไปจะได้
อืมอืม
ถ้าเปรียบเทียบถ้านึกภาพไม่ออกเปรียบเทียบเหมือนกับเราใช้
อืม
iPhone เนี่ยปกติเราสั่งงานมันก็ผ่านทางหน้าจอ
อืม
กดนู่นกดนี่สไลด์ไปสไลด์มาอย่างนี้ถูกไหม
อืม
อันนี้คือใช้งานแบบคนปกติ
อืม
แต่อันนี้มันบ้ามาก
อืม
DeepSeek เนี่ย
อืม
มันแงะฝา iPhone ออก
อืม
ดูเห็นวงจรเลยนะแล้วมันไปเชื่อมต่อ
อืม อืมเป็นบัตรกรีเลย
บางอย่างเลยเชื่อมสายไฟเองเพราะมันรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้
อืม
iPhone มัน ประมวลผลได้เร็วขึ้น
อืม
แล้วทำอะไรบางอย่างได้ดีขึ้นกว่าคนทั่วไปซึ่งคนทั่วไปเนี่ยกดแต่หน้าจอไม่มีทางจะได้ความแรงขนาดนั้นได้
ขนาดนั้น
เขาลงขนาดนี้เลย
เหมือน overclock อะไรอย่างเงี้ยเนอะ
ใช่ใช่ใช่อารมณ์ประมาณนั้นใช่
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอืมเหมือนแบบ อะไรที่มันแบบไปบีไปรีดความสามารถของฮาร์ดแวร์เพราะว่าเขามีข้อจำกัดทาง
ถูก ถูก
ฮาร์ดแวร์ตรงนั้น
อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆ
ครับ
อันเนี้ย เทคนิคหลายๆอย่างที่พูดมาแล้วจริงๆยังมีอย่างอื่นอีกยิบย่อยอีก
อืม
รวมๆกันเนี่ยทำให้เขาได้ ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเป็น 10 เท่า
อืม อืม
นะ
มีคนถามมา
อืม
ว่าเนี่ยที่พี่น็อตพูดมาสามอย่างเนอะ
อืม
ทำไมOpenAI อ่ะ
อืม
ไม่ได้ทำก่อนหน้านี้แล้ว
ก็น่าสนใจเนาะ
เออ
ก็เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดกันแบบง่ายๆก็ คือถ้าเกิดเราตอนเรารู้แล้วว่ามันทำยังไงเนี่ย
มันง่าย
มันก็ทำง่ายถูกป่ะก็ไปทำสิแต่ตอนยังไม่รู้อ่ะ
<laughs> อืม
ก็ไม่รู้จะทำยังไงบางทีบางคนอาจจะมีไอเดียคล้ายๆอย่างนี้แต่ทำออกมาแล้วมันไม่
อืม
work
อืม
มันก็เห็นกันได้เยอะแยะถูกไหมเพราะฉะนั้นคำตอบง่ายๆก็คือว่าเอ้ยสิ่งที่เขาทำพวกนี้มันไม่ได้ง่ายนะ
อืม อืม
มันเป็น innovation
ใช่
ซึ่ง ถ้าเกิดไม่บอกเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันทำยังไง
อืมเหมือนมีสูตรลับเหมือนเนอะถ้าเกิดเขาไม่บอกเนี่ยเราก็คิดสูตรลับนั้นไม่ออก
ถูกไหม เออ เราก็ต้องให้เครดิตทีม DeepSeek เขา
อืมว่าเขาสามารถที่จะ
นะ ไปคิดมาได้
ไปคิดมาได้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ เออแล้วอีกจุดเด่นอันหนึ่งที่คนพูดกันเยอะเหมือนกันก็คือว่ามันเป็น
อืม
Open Source
อืมใช่
อืม
หักมุมมาเลย
พี่น็อตลองคอมเมนต์เรื่องนี้นิดนึงได้ไหมครับว่าการที่มันเป็น
อืม
Open Source เนี่ย
อืม
มันดียังไงหรือว่ามันแตกต่างหรือมันเออ
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเขามีแผนยังไง DeepSeek เนาะเขามีแผนหรือเขามีเจตนายังไงเนี่ยเราคงไม่สามารถ ไปรู้ได้ 100% แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าการที่เขาออกมาจัดใหญ่เนี่ยโอ้โหหนึ่งคือ มีเทคนิคใหม่ๆสู้กับ
อืม
ChatGPT ได้แล้วยังแถมยังเปิดกว้าง
อืม อืม
ให้คนเอาไปลองเล่นดูเองด้วย
อืม
มันเหมือนโชว์พาวนะ
อืมมันเหมือนโชว์พาวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ซึ่ง ผมมองว่าหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือว่าเขามาจากจีน
อืม
ด้วยความเป็นจีนเนี่ย แน่นอนแหละ ทางประเทศตะวันตกเนี่ย มันจะมีความรู้สึกหวาดระแวง
อืม
นิดนึงว่าเอ้ย มันเทาๆหรือเปล่า ข้อมูลเป็นยังไง มีความโปร่งใสหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ถูกไหม
อืม
เออเพราะฉะนั้นคือการที่เขาออกมาเปิดเลยบอกว่าเนี่ยอยากรู้อะไรฉันเปิดเลย
อืม
เออเอาไปลองกันเล่นดู
อืม
ถูกไหมเอาไปดัดแปลงเอาไปเล่นอะไรยังไงก็ได้
อืม
อันเนี้ย ซื้อใจคนนะ
อืม
เออซื้อใจคนว่าเฮ้ยเขาเปิดเผยนะเขาไม่ได้เป็นบริษัทจีนทั่วๆไปธรรมดานะ
อืม
เออแล้วมันก็เกิดกระแส
ใช่
ถ้ามองในแง่ของ PR เป็นไง work ไหม
โอ้ย work แน่นอนไม่งั้นเราก็ไม่มาคุยกันวันนี้
เออถูกไหม
ไม่งั้นคนก็ไม่เพื่อนๆก็ไม่โทรมาหาแชร์เยอะขนาดนี้
เออก็ ในวงการ tech ตอนนี้ทุกคนรู้จักหมดละ DeepSeek ถูกไหมเพราะนั้นก็คือเขาก็วางเกมมาได้ถูกต้อง
ใช่ อืมจริงด้วยครับ
ถูกไหมเออ
แล้วในแง่ของความปลอดภัย
อืม
หรือ privacy ด้วยเนอะ
อืม
พี่น็อตมองว่ายังไงครับการที่ แบบเพื่อนๆเราหรือว่า user ในเมืองไทยอะไรพวกเนี้ยนะครับจะหันไปใช้
อืม อืม
DeepSeek แทนที่จะใช้ ChatGPT
ก็มันมีสองส่วนเนาะคือถ้าเกิดว่าเราไปโหลดโมเดลที่เขา Open Source
อืม
มาใช้เองมา run เองมาดัดแปลงต่างๆ
ครับ
อันเนี้ยมันอยู่ใน environment ของเราเองอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อืม ไม่มีปัญหาแน่นอน
ไม่มีปัญหาแน่นอน
ก็คือเป็น private
ถูก
environment เลย
ถูกต้อง
มันก็ไม่ได้ต้องต่ออินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้น
ออกไปข้างนอกใช่ก็ไม่ต้องกลัวข้อมูลรั่วไหล
ออกไปข้างนอกเพราะฉะนั้น ก็ข้อมูลก็รั่วไหลไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเราไปใช้โมเดลที่อยู่บนเว็บไซต์ของเขา
อืม
ใช้แอปของเขา อ
อืม
ันเนี้ยมันมีการยิงคำถามไปที่เซิร์ฟเวอร์ของเขา
อืม
อันเนี้ยผมว่ามันก็เหมือนกับเราใช้โมเดลอื่นๆทั่วๆไป
อืม
เนาะ OpenAI
อืม
Gemini Claude ต่างๆ
อืม
ก็ถามว่าเรารู้ไหมเขาเอาข้อมูลเราไปทำอะไรบ้าง
มันก็เป็นเรื่องของtrust เนอะความเชื่อถือ
อืม ใช่
แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของกฎหมาย
ถูก
อะไรบางอย่างที่เขาอาจจะมีข้อผูกพัน
ถูก
ว่าอาจจะไม่ได้เอา ข้อมูลของเราไปใช้
ถูก อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับส่วนบุคคลละ ว่าใครเชื่อไม่เชื่อยังไง
อืม
แต่แม้แต่ ถ้าพูดแบบแฟร์ๆแม้แต่ OpenAI เนี่ย ตัวเขาเองเขาก็เคยโดน ข้อกล่าวหาแล้วกันเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์นู่นนี่ในอดีตมาก็ไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วกัน
อืม ครับ อืม
อันนี้คือเราจะเชื่อใคร อันนี้ก็แล้วแต่คนละ
อืม เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้ก็สรุปว่ามันแบ่งเป็นสองแบบถ้าแบบ
ถูก
private เลยอยู่ใน private environment
เรารันของเราเอง
อันนี้ก็ปลอดภัยแน่นอน
อันนี้โอเค
เพราะว่าเขาเป็น open source ด้วยซึ่งเราทำอย่างนั้นไม่ได้กับ
ใช่
ChatGPT
อืม
แล้วก็ Gemini แล้วก็ Claude อะไรพวกนี้ถูกไหมครับ
ถูกครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นโมเดลที่มันใช้บนเครื่องของ DeepSeek เองเนี่ย
อืม
ก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเชื่อถือเขาไหม
ก็ ต้องไปอ่าน Term of Service ของเขา
เนาะแบบนั้น
privacy policy ต่างๆแล้วก็แล้วอันนี้ก็เราก็ใช้วิจารณญาณของแต่ละคนเนาะ
ครับ โอเคครับ
เออ
อีกคำถามหนึ่งที่แบบคนถามเข้ามาเยอะมากเลย
อืม
ก็คือ มันมีผลกระทบต่อ ตัว GenAI
อืม
ในตะวันตกยังไงบ้างอย่างพวก OpenAI เนี่ยเขาจะมีผลกระทบยังไงบ้างเพราะว่า
อืม อืม
ตอนเริ่มต้นเนี่ยเราก็เกริ่นไปแล้วว่าแบบโอ้ตลาดหุ้นในอเมริกาเนี่ยมันตกไปเยอะเลยสำหรับบางบริษัท
อืมอืมอืม อืม อืม
ครับ
ในฐานะ คนพัฒนา AI
ครับ
หนึ่งในนั้นเราเองเนี่ย
อืม
เรา happy อยู่แล้วมี Open Source
อืม
คน Open Source คือมันเป็น community ที่ทุกคนช่วยกันพัฒนาเทคโนโลยีไปด้วยกัน
อืมอืม
ซึ่งอันนี้มันก็เป็นโมเดลที่ work มาในอดีตนะ ไม่ว่าจะเป็น
อืม
Google Meta Microsoft ต่างๆ
อืม
Amazon เขาก็เคย Open Source เทคโนโลยีต่างๆในอดีต
อืม
Android เนี่ยก็เป็นระบบปฏิบัติการที่ Open Source เนาะเพราะฉะนั้นมันก็มีหลายโมเดลนะครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นผมมองว่าหนึ่งคือเฮ้ยมันการเปิดเผย
อืม
ความรู้ในการแชร์ความรู้กันมันเป็นสิ่งที่ดี
อืม อืม
โดยกับ มวลรวมอยู่แล้ว
กับมนุษยชาติ
ถูกต้องและแน่นอนคือพอมันมีคนมีไอเดียเจ๋งๆโชว์ออกมา ใครจะไม่เอาไปใช้ล่ะ
ก็คือพี่น้อยกะว่าคนอื่นก็จะเอาไอเดียพวกนี้ไปเจน
ถูกไหม แน่นอนก็หมายถึงว่าอย่างน้อย OpenAI Google Meta ก็ต้องเอาไอเดียพวกนี้ไปลองดูเฮ้ยมัน work จริงหรือเปล่ามันใช้กับระบบของเขาเองได้ไหมแล้วก็อาจจะต่อยอดทำให้มันดีขึ้นก็ได้แล้วก็หวังว่าเขาก็จะแชร์
อืม อืม
ความรู้เหล่านั้นกลับออกมา
อืม
เนาะ
ซึ่งพี่น้อยก็มองว่าการที่เขาเปิดเผยออกมาเนี่ย
อืม
มันน่าจะดีต่อมนุษยชาติคือทำให้
ใช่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 
โมเดลใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะใช้ resource น้อยลง
อืม อืม ตอนนี้มันมีแล้ว
อืม
คือหมายถึงว่าอย่าไปคิดแต่ว่าพวกบริษัทใหญ่ๆเลยคือตอนนี้รายเล็กรายน้อยเขาก็ตื่นเต้น
อืม
มันก็มีคนเอาเนี่ยไอเดียบางอย่างจาก DeepSeek
อืม
ไปลอง run แล้วโมเดลเล็กๆโอ้มีตั้งแต่ run บน Raspberry Pi เครื่องละ30 ดอล
อืม
ก็ train GenerativeAI ให้เล่นเกมหรือทำตอบคำถามอะไรบางอย่าง
อืม อืม
ได้
อืม
30 ดอล
อืม
1,000 บาท
ก็ถูกมาก
ถูกมากๆนี่มันเปิดโอ้โหเขาเรียกว่าสนามรบใหม่ๆเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่าการที่
อืม
Community Open Source เนี่ยมันเจริญเติบโตเนาะ
อืม
มันจะทำให้เกิดการพัฒนาของเทคโนโลยีในหลายๆด้านมากเลย บริษัทใหญ่ๆที่เขามีกำลังมีเงินมีกำลัง compute เยอะๆเขาก็พัฒนา AI ที่มันซับซ้อน
อืม
ขึ้นไปได้เร็วขึ้น
อืม
รายย่อยก็พัฒนา AI แตกแขนงไปทำงาน specific อะไรบางอย่างได้ง่ายขึ้น
อืม
ผมว่าพูดหมายถึงว่าคนที่ชนะก็คือมนุษยชาติเนาะ consumer ก็จะมี
อืม
AI หลายตัวมาให้เราเล่นที่มัน advanced มากขึ้น
อืม ที่มันก็มี choice
ใช
พวกนี้มากขึ้นใช่ไหมครับ
่ ใช่ใช่ใช่อืม
คราวนี้เราพูดแต่แบบข้อดีของมันไป
อืม
มันถูกกว่า
อืม
มันรันเร็วกว่าใช่ไหมครับมัน
อืม
open source ด้วย
อืม
เนาะไอการที่เขาใช้ mixed of expert
อืม
คือซึ่งมันเป็นแบบเหมือนเป็นวิธีการใหม่อะเนาะที่พี่น็อตบอกไปนะครับ
อืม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 
มันมีข้อด้อย
อืม
หรือว่าไอตัวโมเดลใหญ่เนี่ย
อืม
ของ OpenAI ของGoogle เนี่ยนะครับมันมีข้อดีอะไรมากกว่าไอการที่มันมีเป็นโมเดลเล็กๆหลายๆตัวพวกนี้บ้างครับ
อืม ก็ อันนี้ผมมองว่าการที่เรามีคนหนึ่งคนที่สมองเขาแบบโอ้โห genius ใหญ่มากๆเนี่ย
อืม
เขาน่าจะตอบคำถามที่มันลึกซึ้งซับซ้อน
อืม
บางคำถาม
อืม
อาจจะตอบได้ดีกว่า
อืม
เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นคำถามทั่วๆไปที่เราถามถึงข้อเท็จจริงอะไรบางอย่าง
อืม
เนาะอาจจะเอาข้อเท็จจริง
อืม
สองสามอันมาประกอบกันแค่นั้น
ไม่ได้ซับซ้อน
อันนี้เป็น expert เล็กๆช่วยกันทำงานก็น่าจะพอ
อืม โอ้เพราะฉะนั้นมันก็มี use case เหมือนกันนะครับที่ไอ้โมเดลใหญ่ที่เสียตังค์แบบ train ไปเยอะเนี่ย
อืม
ก็จะสามารถที่จะใช้ได้ดี
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ถูกไหมครับ โอเคโอเคครับวันนี้ก็หอมปากหอมคอเนอะ
หวังจะได้ความรู้กันไปบ้างอืม
เราก็คงจะมีคนโทรหาแชร์น้อยลงหลังจากที่
อืม
ดูคลิปนี้หรือใครโทรมาแชร์ก็จะส่งคลิปนี้ไปให้
โอเค เออเลิกโทรหาแชร์ได้แล้ว
นะครับแล้วถ้าเกิดยังมีคำถามอะไรเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้ถ้ามีคำถามดีๆเนี่ย
อืม
เราก็จะพยายามที่จะเอามาแล้วก็มา
มานั่งคุยกันใหม่
นั่งคุยกันใหม่เพื่อที่จะตอบคำถามนั้น
เออนะ ครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ